Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเรียนรู้ตลอดชีวิต
กิจกรรมเด่นประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ได้ดำเนินการทำกิจกรรมนำการอ่าน Anywhere Anytime เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการสร้างความรู้สู่ทักษะ เสริมรายได้ ให้ความสุข ส่งเสริมการอ่าน ส่งเสริมการเรียนรู้ ให้กับประชาชนและผู้ที่สนใจ โดยส่งเสริมสนับสนุนและจัดกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ ตามความสนใจ เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ ดำเนินการเรื่องการขับเคลื่อนสุขภาวะชุมชนสู่ความเป็นเพชรบูรณ์ เมืองอยู่สบาย ในพื้นที่เขตเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ ร่วมเรียนรู้แนวทางการสร้างนวัตกรรม และสานพลังชุมชนเข้ามาเป็นภาคีเครือข่ายในการดำเนินงาน ในการขับเคลื่อนให้มีความต่อเนื่องและยั่งยืน จึงได้เชิญห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมสนับสนุน และจัดการเรียนรู้ให้กับประชาชน ร่วมเป็นเครือข่ายในการขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ ได้จัดเวทีเพื่อแสดงผลการดำเนินงาน โครงการสานพลังพัฒนาสุขภาวะชุมชนเมือง สู่ความเป็นเพชรบูรณ์ เมืองอยู่สบาย ณ วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ โดยมีผู้นำชุมชนและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกว่า ห้าร้อย คน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ได้นำผลผลิตจากการเรียนรู้ของประชาชนไปร่วมจัดแสดงนิทรรศการ พร้อมกิจกรรมเวิร์กช็อป และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของผู้เรียน ซึ่งรับความสนใจจากประชาชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้เป็นอย่างมาก จากการที่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ได้มีส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาสุขภาวะชุมชนเมือง สู่ความเป็นเพชรบูรณ์ เมืองอยู่สบาย เพื่อสร้างความร่วมมือและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสร้างสรรค์นวัตกรรม การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในเขตเมืองเพชรบูรณ์ ได้ประสบความสำเร็จ จึงได้รับเกียรติให้ขึ้นไปรับเกียรติบัตรบนเวทีสุดยอดผู้นำชุมชนท้องถิ่นในครั้งนี้ ขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ สมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย มูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่ผลักดันสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมดีๆ เป็นที่ยอมรับของชุมชน จนได้รับเกียรติให้เป็นสุดยอดผู้นำท้องถิ่นเช่นนี้ ขอบคุณค่ะ